สวัสดีค่ะมาพบมาพบกับมลทกาญอยู่ช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้แอดก็เดินทางมา ตามหาแม่วารีนะคะเพิ่นกะให้ตัวเลขแนวทางมาถูกมาหลายงวดแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็ได้มา ถึงบ้านแม่วารีแล้วนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งตัวเลขแนวทางจากคุณแม่วารีนะคะ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นี้เพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดมา แบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะคะ มาไปเบิงไปฟังน้ำกันค่ะ นี่นะคะ เป็นสวนของแม่วารีเองค่ะท่านผู้ชม มีถั่วมีแตงค่ะ คุณแม่ละวานะคะ
นักเรียนรุ่นแม่นี่ล่ะ
คือสวยแท้ติ
เก็บไปหา แกออกอยู่เรื่อยได้ล่ะ
โอ้ ทะเบียนรถของคุณแม่ติเลขออกอยู่เรื่อยติคุณแม่
จ้า แมน
เจ็ดแปดห้าทะเบียนรถของแม่วารี
งามเลยตัวนี้
พวกตุลูกมาแต่ทางใด
ทางสุรินทร์ทางอุดรทาง
โอ้ ตุลูกมาบ้านนั่นกุแท้นี่บ่
จ้า ไว้ทางสุรินทร์ทาง
เพิ่นนั่นเพิ่นอยู่สุรินทร์เพิ่นมา
นั่นละพ่อมากุแท้ไหม
วัดกุนแฮจ้าตาบุลูกนี่อยู่บ้านแดงนี่แม่ใกล้ๆนี่
อืม
บ้านแดงพี่บุญรักท่านนี่ล่ะ
มันรู้หลายเนาะ
นี่บอกคุณแม่วารีบ่
เมมโมรี่
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดีครับ
เอฟ ซี เพื่อนจอมคนให้ตามหาคุณแม่วารีนะครับ
จ้ะ
มันนี่ก็มาหอดมาถึงนะครับ คุณแม่ปลูกอย่างเนี้ยนะครับ
ปลูกแตงปลูกทั่วไปซั่นละเฮ็ดไปตามผู้เฒ่า
โอ้ปลูกแตงปลูกถั่ว
ค่ะ
ชุดเกษตรเลยเนาะ อืม กระท่อมอย่างดีเลยนะ
เถียงนาน้อยคอย YouTube คุณแม่ว่า
เพียงนั้นก็ยูทูบ
แม่ก็อยู่จังซี่ล่ะ
จ้า
อยู่หันแต่แม่อยู่หันแม่ก็อยู่ตูบเนาะแม่ว่ามักเนาะหรือหรอ
ก็ ยังสิละแม่ดี
ขออนุญาตติดไม้เลยเด้อขออนุญาตติดไม้
เอา
อันนี้ รถที่ไหน
คุณแม่ขออันติดไม้แนวว่าซั่น
ขอติดไม้นะแม่
หืม
ขออนุญาตติดไม้เนี่ยดารา
พวงมาลัยเนาะ
เงียบ
นี่บอกเป็นจังซี่บ่ได้ล่ะ
ครับเป็นที่ละ
ค่ะ
นั่งนั่งบน <coughs> นั่งบนที่ดินจังซี่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา <coughs> รออาจารย์มาก่อน มาเด้ออาจารย์
เอารถก็ได้หอยพวงมาลัยเนาะรถนี่
คุณแม่ละว่าเบิ่งเบิ่ง
อันเขาบูชา
ฮะ
ทะเบียนรถอันไว้แนวซั่น
เขาบูชาครูศิลป์
อืม
เขาว่าอันปล่อยเสือลูกนะ
ฝากทะเบียนรถไปอีกก้อนบ่แม่
จ้ะ
ให้ทะเบียนรถก่อนเลยอันดับแรกคุณแม่ว่า
ติดพวงมาลัยให้รถมอเตอร์ไซค์นั่มตัวนี้
จ้ะ
เป็นหยัง
เจ็ดแปดห้าเนาะทะเบียนรถเรา
เพราะฮะ
สิออกเลขนี่
บ่เขาอันบูชาทุกศีล
ไหว้ไหว้ทุกวันพระ
โอ้
ทุกวันพระจะไหว้ให้เพิ่นผ้าแบบว่าให้เพิ่น
วันพระโอ้
ให้ปลอดภัยแหม
พระ จ้าให้เฮาปลอดภัยนั่นล่ะ
พระคุ้มครองคือว่านั่นล่ะ ความเชื่อเชื่อของเขาเนาะ โอ้
ใกล้ๆนะ เสียงอะไรชัดๆอ่ะ
จ้า
โอ้มันละสัมภาษณ์แม่เลยอ่ะ
เห็นตัวจริง
ปานบ้านกกอกเนาะ
นางเอกแล้ว
เห็นตัวจริงของคุณแม่แล้ว
ปานบ้านกกอก
จ้า
อืม
เนาะบัดนี้
เขาป้าดงอยู่บูป้าบูดงอยู่สิล่ะลูก
ค่ะได้ ค่ะ
อืม
ครับแม่สบายดีป่ะครับช่วงนี้
กะพ่ออยู่อยู่ พ่อเฮ็ด
เป็นจังไดความฝันของแม่งวดนี่พ่อได้ฝันแน่หรือบ่ครับเพื่อจังได
อีแม่บ่ได้ฝัน
ครับมีมีลักษณะแบบใดครับคุณแม่มีโชคจังได
อีแม่มีแต่อันลอยมาหรือเขาเขียนให้จังซี่
โอ้
โอ้
ครับเอา
เป็นนิมิตหรือว่าเป็นจังไดครับแม่เป็นลอยมา
นั่งสมาธิเอา
นั่งอยู่นี่ล่ะ
นั่งอยู่นี่
จ้ะ
เป็นลักษณะจังไดแบบไหนนะครับให้
อ๋อ
ลักษณะลอยมา
ลอยมา
อันนี้เนาะข้าเจ้าก็ว่าอาจสิว่าเลขหลายตัวเนาะ
ครับ
แม่สิเว้าเรื่องความเป็นไปเป็นมาให้ฟัง
โอ้
ครับ
ค่ะ
บาดนี้พอดี ตกมาหาไอ้หาโมงหาโมงกลัวนิดๆนี่ละ แม่ขอเบิ่งต้นไม้เนี่ยสินะ
อืม
อีแม่ก็เลยมา มาบัดก็เลยว่าเอาอีหลายับออกว่าสั่นสมมุติว่าดอกว่า
ครับ
เอาอีหลายับออกแม่สินั่งคือตัวนั่งให้เพิ่นเบิ่งให้ให้เพิ่นเบิ่งแม่วางสิ บาดนี้ เขาเจ้าละว่าแม่สี่ตัวเลขอ้าวเลขบ่ออกจังนี้เลขบ่ทันออกจังนี้เขาแรงขลัดมาแล้วว่าสั่นแม่ว่า
อืม
แม่ว่าอีหลีล่ะทั้งวาน บาดนี้ ก็ซี่ให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ บ่ฮู้จักดอกแม่ก็บ่ฮู้จักดอกบาดนี้เขาเจ้าเพิ่นทายอัดไว้ เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็เลยมาอ่านลี่ให้ฟัง ทั้งอันน้ำเสียพุ่นล่ะ
ครับ
มาลี่ให้ฟัง อันเจ้าค่อยรู้จักว่าตัวเว้าอีหยัง เจ้าค่อยรู้จักว่าโอ้ เลขเจ็ดห้ากับสามห้าว่าซั่น แม่ก็บ่รู้สึกตัวว่าเป็นอีหยังว่าหยัง บ่รู้สึกว่าได้แล้วจังสินะ
ค่ะ อืม
อีแม่ก็เลยไปนั่งว่า ข้าเจ้าสิถ้าถามนี่สิเอาหยังตอบเพิ่นเจ้าของบ่มีแนวตอบเจ้าของลืมบ่แล้วอันบ่ เจ้าของบ่รู้สึกตัว บัดนี้ก็เลยเมื่อนั่ง นั่งก็มายากยาก ตีสามต่อตีสี่คอยลอยอ่องล่องอ่องล่องมา หนึ่งร้อยอ่องล่องล่องมา สี่ร้อยตามมา
อืม
บัดนี้ก็หนึ่งร้อยตามมาอีก
ค่ะ
บัดนี้ศูนย์ร้อยมาตาม ตามมาหางมาทับทับเลขหนึ่งแต่ว่าหัวเลขหนึ่งยัง
อืม
แต่ว่าเป็นจางๆ
ค่ะ
เห็นเลขหนึ่งบัดอยู่แต่ว่าก็ศูนย์ทับเท่านั้นล่ะ มีเท่านี้แม่น่ะ
อืม
อันแม่นบ่แม่นนี่กะ พิจารณาเอา
ค่ะ
ครับเป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
จ้ามันก็ย่อมพลาดได้คนน่ะ
ครับ
มันมันเฮาเฮาบ่ได้ว่าเฮาบอกเฮาว่า
ค่ะ
แต่มันจังไดล่ะ อีแม่ก็รู้สึกว่าอืม กูสิเป็นบ้าแท้แม่ว่าอยู่ดิคือสิจื้อหยังบ่ได้
ค่ะ
ขั้นขั้นหูจักว่าแม่ได้หนีแล้วแม่คือสิบ่นั่งเอาอีกจังซี่นะ
อืม
เมื่อยนอนบ่หลับ
ค่ะขอถามนะจ้ะแม่อ่าถูกมาจากงวดแล้วค่ะ
ว่างหันมันงวดที่สี่
มันนวดดิ
ถูกต่อเนื่องหรือเปล่าครับแม่
ฮะ
ถูกต่อเนื่องเลย
ต่อเนื่องเลยค่ะ
ติดต่อมาสี่งวด
แมน
งวดนี้เป็นงวดที่
ที่หา
งวดที่ห้า
ที่ห้า
จ้ะ
ของแม่วารี
มีมีมีตัวเลขหรือบ่ครับงวดที่หาที่มานี่ครับแม่ได้หรือยังครับตัวเลขครับ
ตัวเลขนะก็ได้คือตัวแม่บ้านนี่แหล้ว
ครับ เป็นเป็นตัวใดพ่อเขียนให้ได้บ่ครับแม่พ่อเขียนได้บ่ครับ
แม่เขียน
คือเจ็ดห้า
เจ็ดห้า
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 สามห้า
อ่า
สามห้า
สามห้า
เจ็ดห้าสามหก
อันลอยมาเนี่ยหนึ่งสี่หนึ่งเลขศูนย์มาทับ
ค่ะ
หนึ่ง
ไป
นี่
สี่หนึ่ง
แปลเอา
โอ้หนึ่ง
เจ็ดห้าสามห้าลอย
เลขศูนย์มาทับลอยมาหนึ่งสี่หนึ่ง
อ๋อหนึ่งสี่
มา
ศูนย์ลอยมาทับ
หนึ่งเลขศูนย์มาทับ
จ้ะ
หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์มาทับ
ศูนย์มาทับอ๋อ
หนึ่งสี่หนึ่งนี่เห็นหลายสำนักอยู่เด้หนึ่งสี่หนึ่งนี่
ค่ะศูนย์มาทับ
มันเป็นสีมาละแม่สีให้ได้เบิ้ง
โอ้จ้ะแม่เอาแม่เขียนให้แน่นี่
อ่ะแม่เขียนให้แม่ครับ
แม่สีให้ได้เบิ้งไปแปลเอาเอาหาตกตะปองซ้ำ
ล่ะจ้ะ ค่ะ อ๋อคุณแม่น่าสิให้ไปแปลเอา
ให้ไปแปลเอาสิมาจังสี่ล่ะนี่แม่แปลแปลบ่ได้เพราะว่าแม่บ่รู้จักบางๆนี่นี่
อ๋อที่ม่วน
โอ้
ม่วนอยู่ใต้เลขหนึ่งนี่
มัวเลยตายเล็กนึง
นี่อยู่อยู่ผ้าครึ่งนี่ล่ะเหลือแต่หัว
อืมเลขหนึ่งเหลือตัวหัว
จ้ะ
ครับเป็นปริศนาเนาะแม่เนอะหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งนี่ม่วนอยู่ใต้เหลือแต่หัวเลขหนึ่ง
เหลือแต่หัวเล็กหนึ่งจังสี่ล่ะ
อืมในในในมิตฝันในความรู้สึกของแม่น่ะบ่ครับผม
อ๋ออาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เนาะ
บ่ได้ฝัน
เป็นเป็นเห็นเอง
แม่น
ครับ เป็น
เป็นร้อยตังลองตังลองตังลองมาหลวด
ลอยตังลองตังลอง
เป็นเส้นๆขึ้นมาเลยบ่
มันลอยมาเสียเลขหนึ่งก็ลอยตังลองตังลองมาจอดเลขสี่มาก็ลอยลอยมาจอดเฮี้ยงกัน
ครับ
เลขหนึ่งมาก็ไม่เฮี้ยงกันเลขศูนย์ค่อยมาทับหมู่
โอ้เป็นจังซี่แม่ไม่จับ จับอีกอีรอบจับดูสองกองไหนไม่จับดูนะ
หื
จับโชว์ไม่จับโชว์เออ
ค่ะจับให้กล้องเบิ่งเลยจ้ะ
จับโชว์ต้องจับเนี่ยเออต้องลองต้องลองไม่จับหันหันมาที่
อ่ะ มันก็ต้องลองต้องลองมาก็จอดแม่นบ่ล่ะ
จอดจึ๊กติ
เออมันก็จอดมันก็เต็งแรงเต็งแรงมันก็ยืนซื่อๆเนี่ย
เออทั้งต้องลองทั้งแรง
บัดนี้ซี่ก็
ไม่ไม่หันไปทางบนหน่อยนำ
เออซี่นี่ก็ต้อยลอยต้อยลอยต้อยลอยมาซะตัวบัดนี้
ครับ
มาแล้วโดนเติบตัวนี้มันมาอีกตัวนึงนี่บัดนี้พักนึงมันศูนย์เต็งแรงมากบักคุ
มาทับ
ทับตัวนี้
มาทับเลขหนึ่งเนี่ย
แต่ว่าตัวจางๆเลขศูนย์
โอ
คุณแม่จ๋าหันเต็ง
้
แตงแรงมาทางนี้นะจ้ะ
แรงมาท่องนี่นะจ๊ะ
จ้ะ
หันไปทางแรงไปทางนู้นนำ
เต็งแรงทีละ
โอ้เอาอีแม่ต้องลองเต็งแรงไหมนะจ๊ะทางนี้บ่ทันเห็นค่ะ
ต้องลองแรงแรง
อ๋อ
กล้องนี้บ่ทันเห็น
เลขหนึ่งนี่มาก่อนนั่นว่า
ค่ะ
ครับ
ตัวลงต้องลงมาตัวนี้ต้อยลอยต้อยลอยมาน้ำก้นบัดนี้
อ่า
ค่ะ
ตัวนี้ก็ต้อยลอยต้อยลอยมาอีก
จ้ะ
บานนี้บ่ทันสักคู่หนึ่งเลขศูนย์ก็ ตอยลอยตอยลอยมามาทับมับหลด
ค่ะ
เป็นเลขศูนย์มานี่ล่ะแต่ว่าเขามาทับหมูปับหลด
อืม มาทับเลขหนึ่ง
ค่ะ
แม่น
ศูนย์มาทับเลขหนึ่ง
ศูนย์มาทับเลขหนึ่ง
หัวเป็นหัวข้างใต้
จ้ะ
เอาแปรเอา
อาไปแปลเอาอีแม่แปลบ่เป็น
เมื่อสิเป็น ค่ะ
ครับเอาเอาตามความรู้สึกของแม่แม่แม่ครับใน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 จำนวนสามสี่ชุดที่ตัวเลขของแม่นี่แม่ชอบตัวใดครับในความรู้สึกในความรู้สึกเลยนะครับแม่
อืม
สามห้า
มักสามหา
มักสามอ่ะ
มักสามห้าอืมสามห้า
อ๋อเอาซี่ให้เบิ่งไหมในแม่ มักตัวใดจ้ะ
มักสามห้า
สามหาวงกลมให้ได้แม่
นะครับในความรู้สึกของแม่นะครับท่านผู้ชมนะครับผมในความรู้สึก
ความรู้สึกมักตัวนี้
ค่ะ
อ่าชอบแม่ชอบสามห้า
ซื่อๆนะครับผมในความรู้สึกนะครับ
แต่ว่าความรู้สึกมักตัวนี้บัดเนี่ย
อืม
ค่ะ
มักแห้ง
มักมักโอ้ยหอยบ่แม่นตัวลืม
นี่
บ่ถือตัวนี้ เอ่อ สี่ หนึ่งศูนย์
อ๋อ
หนึ่ง
โอ้
ค่ะ
นี่แม่มักตัวนี้
นี่
โอ้งามงามนะครับผม
ค่ะ
สามโต
สี่ศูนย์หนึ่งนะครับ
สี่ศูนย์หนึ่ง
อืมมันต้องลองต้องลองมันบ่แม่
แต่ อีแม่มักเนี่ยแต่วันมามาแบบนี้แต่ว่าอีแม่มักแบบนี้
อืมมัน มันแลนตรงลงแตงแรงมาก
อืม
ค่ะ
สามตัวนี่แม่มักสี่ศูนย์หนึ่ง
แม่น
อืม
สองตัวสามห้านะคะ
ครับ สองตัวสามห้านะครับแม่มักที่สุดเด้อครับ
ค่ะ
เลขลอยมาตรงแรงตรงแรง
มักแต่แม่ก็บ่ซื้อดอกเพราะว่า อีแม่บ่ค่อยซื้อเลข
ค่ะ อีแม่บ่ต้องซื้อดอกจ้ะ
เป็นคนมาบ่ค่อยซื้อเลข
ค่ะ
แต่ถ้าเงินซื้อก็ดักไฟผิดกัน
อืม ค่ะอีแม่
ว่าเป็นหยังดอกแม่แบ่งปัน
จ้ะ
แบ่งปันไปทำบุญไปเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะก็เป็นตัวเลขแนวทางจากคุณแม่วาลี่นะคะ คุณแม่เพิ่นก็บอกว่าเห็นตั้งแต่ต่อมือเลยเนาะค่ะต่อมือก็คือ คุณแม่เพิ่นเห็นเจ็ดหาและสามหาอยู่ต้นยูคานะคะ แต่คุณแม่ก็ได้ไปนั่งสมาธิอยู่บ้านของคุณแม่เนาะค่ะ เพิ่นก็บอกว่า เห็นเลขหนึ่ง ลอยมาก่อนนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยเลขสี่ค่ะ และตามมาอีกเลขหนึ่งนะคะ สุดท้ายเนาะค่ะเลขศูนย์ลอยมาทับ เลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชม แต่คุณแม่เพิ่นก็บอกว่าให้พากันตีเอานะคะหนึ่ง สี่หนึ่งแล้วก็มีเลขศูนย์มาทับเนาะค่ะ แต่คุณแม่เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมักเพิ่นมั่นใจตัวเลขที่เรามักก็คือสามหาเราวงกลมไว้ให้นะคะ และสามตัวก็คือสี่ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขที่คุณแม่วาลี่เพิ่นมักนะคะ แอดการนำมาเสนอท่านผู้ชมเพื่อแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมกับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ผิดถูกกายาวาให้กันเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยเก็บไว้ พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล และทุกๆครั้งก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ